สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
May the light shine upon us.
วันนี้ก็เข้ามาสู่การรีวิวสกิน Bright ENDgame นะครับ ผมก็จะนำ rune item พลังแฝง และการออกของของไบร์ทที่ผมเล่นเองส่วนตัวนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ในเกมกันเลยนะครับ ในการฟาร์มของไบร์ทนะครับ ส่วนตัวผมชอบออกเป็นเอา skill 1มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บ stack ได้ง่าย และสามารถฟาร์มได้เร็วกว่า skill 2นะครับ เท่าที่ผมเล่นมา ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดฝั่งนู้น roam น่าจะเป็นแก๊กนะครับ ไม่รู้เขาจะมาดึง buff ผมหรือเปล่า แถมไม่มีใครมาช่วยกันด้วยทีมผม roam เป็นอาญาด้วย อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ เพราะไม่อยากไปเล่นใน rank เพราะเล่นไปที่ไรมีแต่คนด่าตัวกากตัวกาก ที่จริงเราจะเอาตัวไปกันก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าแก๊กจะไม่มา เพราะว่ามันเป็นโหมดธรรมดานะครับ
Beautiful sight
ถ้าโดนดึงไปเราก็มาฟาร์มตัวเล็กก่อนนะครับ
is a world
แล้วค่อยไปฟาร์มตัวบู มันก็จะได้เร็วเหมือนกัน น่าจะโดนดึงอีกสักรอบนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาเลย เรียบร้อย ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าเขาเข้ามาเวทก็ช่างมันครับ ต้นเกมอยู่ไม่เป็นไร เขามาเอาคืนทีหลังได้
I fix what I see.
เราก็ทำตัวยึกยักรอแพนด้าก่อนนะครับ เรามี punish อยู่ โอ้อันนี้น่าจะยากละ มาเยอะเกิน อุ๊ย ตายแน่เลยแพนด้าลาก่อนนะ ตัวไบร์ทเนี่ยเป็นตัวที่อ่อนในช่วงต้นเกมมากเลยนะครับ ทางที่ดีเราค่อยเวล4หรือว่ามีของสักชิ้น2ชิ้นค่อยออกไปบวกก็ได้ครับ หรือว่าหาดักเอาพร้อมกับเพื่อนนะครับ น่าจะเล่นง่ายกว่า
Even though Edris is gone,
จังหวะนี้เราต้องเร่งฟาร์มนะครับเพราะว่า
I can still hear.
แก๊กอาจจะมาดึง buff red อีกสักรอบก็ได้นะครับอะไรมากลางละ น่าจะทันนะครับ แก๊กน่าจะมาดึงไม่ทัน ทันบอเนี่ย ทันนะครับ เอาตัวบังไว้นะครับ โอเค ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป gank ล่างนะครับ เจออีลินโหมดธรรมดาไม่น่าจะน่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้เรายังเวล3อยู่เราไปพร้อมเอลสูก็ได้ครับ แล้วก็แอบในพุ่มไว้ก่อน รอให้เขา เดินแหลมหรือว่า
Can you accept such power?
พลาดนะครับ โอ้ มากันเพียบ เราก็พยายามต่อๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราของตามด้วยโดนเวทไปด้วย เดี๋ยวเราไปแท็กกลางนะครับ ถ้า mage เขาจะกลับไหมนะ งั้นตีแป๊บนึงรอ mage มาหน่อยก็ได้นะครับ โอเค เหลือไว้ให้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดักบนนะครับ เห็นบนน่าจะ
On a rough adventure.
อาเรนน่าจะ fight กับแพนด้าบ่อยมากครับ อาจจะได้ แต่ว่าอาเรนถ้าเราโดนโจมตีตอนต้นเกมมันก็จะดูดเลือด เราก็อาจจะแพ้ได้นะครับ ถึงจะลุมเขาก็เถอะ
The most beautiful
เปิดเลยไม่รีรอนะครับ จังหวะนี้ อุ๊ย พลาดละ น่าจะพลาดละ จะไหวหรือเปล่า โอเค อาเรนถอย เปิด ulti ไปนะครับ จังหวะนี้เราเดินถอยหลังให้เขาฟันไม่โดนนะครับ เขาจะได้ไม่ดูดเลือดเรา น่าจะได้นะครับ เรียบร้อยครับ ได้มา1 kill แล้ว เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่ได้มา1 kill เล่นฟาร์มพยายามเก็บตัวเล็กตัวน้อยพยายามดักฆ่าให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อ fight เราจะได้เล่นง่ายมากขึ้น ตอนนี้บูก็เกิดแล้วเราก็ต้องใช้บูนะครับ เดี๋ยวแก๊กเขาจะมาปวดอีกหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะปวดแล้วแหละเราก็ไปเอา dark ก่อนนะครับ เพราะเขาอยู่ข้างล่างกันเยอะ ตอนนี้ wave กลางชนไลท์ก็จะเคลียร์ช้ากว่าลิเลียนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปฟาร์ม blue ต่อนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นรองเท้ากันสถานะก่อนก็ได้ครับ เพราะเขาตัว CC เยอะมาก โอเค เอลสูได้แก๊กมา1 kill โอเคลิเลียน่าจะได้อีก kill หนึ่งโอเคลิเลียได้มาครับ เราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับ เพราะเราเป็นตัว late game เงินไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ น่าจะเล่นได้อยู่ กลางนี่น่าจะปล่อยให้ลิเลียไปนะครับ mage รวยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ จังหวะนี้น่าจะ gank ได้นะครับ โอเค ป้อมแตก น่าจะได้แก๊กนะครับ เดินช้าด้วยเรา skill หนึ่งจะมาแล้วรอตันให้โดนนะครับ จะได้แก๊กแน่นอนชัวร์ครับ เรียบร้อย อันนี้เคลียร์ creep เสร็จถอยดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบทแมน อ๋อ แบทแมนเพิ่งตายไป ไม่รู้จะมีตัวอะไรมาเติมอีกหรือเปล่านะครับ พยายามเก็บตัวเล็กตัวน้อยไปเรื่อยๆนะครับ
Accept such power?
เสร็จแล้วเราก็ไปกันกลางกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวออกมาเป็นดาบคีก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาออกเป็นฟาร์มชิ้นใหญ่ เดี๋ยวแท็กกลางอีกสักรอบ เวลาแท็กรอ โอ้เมดโดนดักงั้นเคลียร์ไปเลยนะครับ ให้เขากลับมากันกลางแล้วเราค่อยดักเอาแรดก็ได้นะครับ แรดไม่โผล่เลยไปไหนวะ เขาอาจจะเดินอ้อมกลับมากันกลางนะครับ ผมขี้เกียจเดินไป เราก็สอยกลางไปเผื่อได้นะครับ จังหวะนี้คีปออกเรียบร้อยอดนะครับ กลับไปฟาร์มบูต่อนะครับ ข้างล่างผมว่าปล่อยไปก็ได้แหละ
Idris is gone.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ของชิ้นใหญ่คิน่าจะใกล้ได้แล้วครับ เดี๋ยวไป gank แพนด้าอีกทีหนึ่ง อุ๊ย เดี๋ยวรอตันนะครับ โอเคเขาสไลด์ออกไม่โดนนะครับ
Can you accept such power?
พลาดเลย อาจจะได้บนนะครับ แต่ว่ากลางจะกันไหวไหม เดี๋ยวผมกลับไปช่วยกลางก่อนนะครับ แพนด้าให้ตีบนไปคนเดียวก็ได้ครับ เพราะว่าอเลนเลือดเหลือน้อยมาก ป้อมกลางเป็นป้อมที่สำคัญนะครับ กันไว้น่าจะดีกว่า ทันหรือเปล่า น่าจะทันนะครับ แก๊กอยู่ เรนอยู่ เอลซูเกิด เอลซูน่าจะมาแก๊งได้นะครับ อาจจะได้หมดเลย ถ้ามานะครับ
You meet
พร้อมกับอาญาบนหัวเอลซู อันนี้น่าจะกันไม่อยู่แล้วนะครับ อุ๊ย ตายบรวย เอลสุยังไง โอเคตาย อายาขึ้นหัวลิเลียทันไหม ลิเลียไปนู่นแล้วครับ โอเคแบทมาเรียบร้อย อาญาโอเคขึ้นหัวทันนะครับ อันนี้พลาดไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่กันได้ครับ เราก็เร่งมากันบนก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน แล้วก็ค่อยไปเอา dark ต่อนะครับ มีแพนด้าเอลสุน่าจะไหวนะครับ น่าจะทัน
Even though Edris is gone, I can still hear him.
นะครับ ตรงกลางจะมาหรือเปล่า ถ้ามาก็น่าจะไหวนะครับ ยื้อไอ้ฝืนไปหรือเปล่า เอลสูโดนแล้วด้วย โอเคได้ dark แล้วครับ พยายาม อุ้ย โอ้โห ไม่น่าได้แล้วล่ะครับ
Again.
อันนี้เราถอยไปกลางๆก่อนก็ได้นะครับ ไม่น่าฝืนเลย อันนี้ผมเล่นพลาดเยอะมากเลยนะครับ โอเค ข้างล่างดันสูงอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์กลางเสร็จเราขึ้นไป gank บนนะครับ อุ้ย อีลิมโผล่ละ เดี๋ยวรีบเคลียร์แล้วขึ้นไป gank นะครับ น่าจะทัน
Rough adventure.
ตอนนี้จะไม่พลาดอีกแล้ว แพนด้ายื้อกันนานอยู่นะครับ น่าจะไหว มาแล้วเพื่อน ได้ไหม เข้ายากนะครับ แรดมา โอ้โห หมัดเดียวแทบตายนะครับ เอลสุ
ตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
ผมจะพยายามเอาให้ได้บนนะครับ เพื่อจะได้กอบกู้
Can you accept such power?
การเงินขึ้น มาเหมือนเดิม ตรงกลางลิเลียวาร์ปกลับได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มบูเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาเล่นเอานะครับ ตอนนี้แก๊กอยู่กลางคนเดียวหรือเปล่า แก๊กเหลือครึ่งหลอด อันนี้น่าจะได้นะ ไหวแหละ เอาตันไม่โดน โอเคไม่เป็นไรครับ เก็บ stack เอาดูอย่างนี้เรียบร้อยนะ น่าจะตายนะครับ เอลสุซูมสวยมาก ซูม อุ๊ย ลิเลีย โอเค อันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ออกทันไหม โอเค ไม่ทัน เอาแอนตีนะครับ ได้เป็น1คิว ตามแบทต่อนะครับ ซูมสวย อาญาได้ไป อุ๊ย เอลสูโดนล้วง เรียบร้อย ได้มาเป็น triple kill นะครับ แล้วก็เวทบูเขาต่อนะครับ เอาคืนจากที่เขาเวทเราตอนแรกไป เอาตัวเล็กไปด้วย เสร็จแล้วเราก็ไปเคลียร์ล่างหรือว่าจะมาตีกลางก็ได้นะครับ แต่ผมขอตีกลางก่อน โอเคครับ เราได้กลางไปนะครับ แต่ว่าแก๊กเขาเกิดแล้วไม่อยากเสี่ยง ก็ไปเวทกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกันบนด้วยให้บนดันสูงๆนะครับ แต่ขอ dark ก่อนสักแป๊บ แก๊กจะมาน่าจะทันอยู่นะครับ มี punish ไม่น่าจะลาดได้ punish โอเค แพนด้า เราตีข้างนอกไปนะครับ ไม่เป็นไร
Again.
โอเค น่าจะได้นะครับ เรียบร้อย ทีม โอเค แรงมาก วิเยอะ จะไหวหรือเปล่าวิ อันติรอเลยครับ น่าจะไหวอยู่ครับ ได้ไป double kill โอเคปล่อย เอาปล่อยไม่ติด ปล่อยล่างนะครับ เพราะเรายังเคลียร์บนกันได้ พยายามปล่อยตรงที่ไม่มีคนเคลียร์นะครับ ให้ wave ดันสูงไว้ ตอนนี้เอลสูเรื่อยๆอยู่กลาง เดี๋ยวเราดันบนไปให้บนแตกไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep ทั้งหมดเลย จังหวะนี้มาช่วยเอลสูมาปิดหลังป้อมก่อนนะครับ เผื่อมีใครมา แล้วค่อยลอยป้อมไปทีหลัง โอเค แก๊ก ไม่ค่อยอยากยุ่งกับแก๊กตอนนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในป้อม แก๊กเดินออกมา วิโดนมันโดนนี่หว่า ออกก่อนนะครับ พยายามเล่นไม่เสี่ยงมาก ซูมโดน ผมบูต่อ วิเอลสูโดนดึง เดี๋ยวไปช่วยนะครับ ตันแก๊กเข้าไป ปึ๊บ จังหวะนี้ อุ๊ย โดนขึ้น เรียบร้อย น่าจะไม่รอดนะครับ แต่แพนด้ามาแล้ว น่าจะได้หมดนะครับ เลือดเหลือน้อยทุกตัวเลย โอ้ ตายก่อน โอเค แต่เพื่อนได้หมดนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบแล้วแหละ ใช่ไหม โอเค ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ ส่วนนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็น่าจะจบแล้วล่ะ หากอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร สามารถ ติชมหรือแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ